สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ผมเล่น Line Rangers ครับ ในคอมนะครับผมเล่นในคอมเหมือนเดิม เออผมก็ได้ไปสุ่มมาละผมจะไปเล่นด่านที่ห้า ของดวงตาเวทมนต์ผู้ไม่หลับไหลนะครับ ลุยเลย ผมจะกดต่อไปแล้วผมยังไม่ใช้เพื่อน เริ่ม ไม่ใช้เพื่อนนะครับ
เอาลูกเลยนะของพี่เลย
งานเสาวิธีอ่ะ
เราต้องไปจากนอก
เออ
มันขับไม่ได้
ไอ้พี่ขามา
อันนี้ครับจะเริ่มแล้วนะครับ
แป๊บหนึ่ง
ยังไม่มา
เอ้ยอะไรอะไรอ่ะอย่าเอาปืนพี่ดิ ตายแน่
ขอมีดดิ
ไม่ แป๊บนึงดิ
อันไม่มีปืนซะละ
แป๊บนึง
นี่ที่ผมได้เจ็ดดาวผมที่มันแจกห้าสิบเพชรนะครับ ตั้งแต่วันพุธละมันปรับปรุงนะครับผมก็เลยสุ่มได้
ไม่ดีตัวเดินเขา
ผมได้ลีโอนาแปดดาวเลยเดี๋ยวผม
อยากตายไหมล่ะ
ไม่อยาก
เอาให้ดู
ไอ้นี่
อันนี้นะตัวกลางผมสุ่มได้เจ็ดดาว
เดี๋ยวค่อยมายิงกับพี่
เดี๋ยวไป ให้ดูลีโอนา ตอนนี้ผมต้องฆ่ามันนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า เพราะผมยังไม่ได้ลองครับ
สเปคบาร์ไม่ได้อะกระโดดไม่ได้นี่เนี่ยอย่าเพิ่งยิงมัน
อ่ะเก็บปืนสองนี้อยากด่ามันกลัว
ต้องผ่านให้ได้เถอะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงด่านไกลนะครับผมถึงด่านเปลวไฟผู้ไม่หลับไหล
ปืนพี่
ผมจะบอก ไอ ดี แล้วนะครับในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์ครับแต่มันโหดมากเลยนะครับเวลเก้าสอง
หมาฝรั่ง
แต่ยังไม่เป็น master หรือ super master นะครับ
อย่าเก็บนะ
แต่ตอนนี้
อ่ะลองกินหมาฝรั่งก่อน
ก็โหดอยู่นะ
หมาฝรั่ง
ถ้าใครจะเพิ่มเพื่อน V R Z O L O L หนึ่งสองครับ เดี๋ยว ผมสู้ต่อแล้วกันตอนนี้ผมไม่ไม่แจก ไอ ดี นะครับตอนนี้ ผมไม่แจกให้ ไอ ดี ไม่ให้ใครนี้นะครับ ถ้าจะแจกแจกให้โดนเวลเก้าสองครับ บอกไปละ ผมเอาให้ดูที่ผมบอก ผมก็จะสุ่มได้เป็นครั้งแรกแปดดาว ผมเวลสี่แปดนะครับ คุณคิดว่าได้อะไร จอดใกล้ๆนะครับ หนึ่งแล้วก็เอ้ยเอาแล้วครับได้น้ำยา Ranger นะครับ ก็ยังดีนะครับเอาไว้ไปอัปเกรดพวก Ranger ครับนี่
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ะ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 
นี่ผมถึงน้ำเนี่ยแล้วครับ
มาแล้วเว้ยมา
ผู้ชายแห่งเปลวไฟหรือเปล่าครับผมไม่รู้ นี่ครับที่ผมจะบอกว่าลีโอนาร์ครับ ผมแนะนำผมได้ตัวเนี้ย ลีโอนาร์ เพื่อลีโอนาร์ครับ จะสุ่มได้ ครั้งแรกครับ ก็ขอขอบคุณครับ
หนักประมาณนั้น
ขอแค่นี้ครับ
อ่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ได้ทำ
ตะไคร้ด้วย กดไลค์ด้วย
ตั้งจุดระเบิดตู
โอเคไหมครับ บ๊ายบาย
ม ตั้งหน่อยไม่ได้อะ
จุบจุบจุบ
ออกไปเลย